ดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายนนะครับว่าดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะครับผมในเดือนกันยายนดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Knight of Wands หรือว่าอัศวินถือไม้เท้าจะเห็นภาพของพ่อมดคนหนึ่งกำลังถือไม้คทาและเหมือนกับกำลังไปต่อสู้กับมังกรเห็นไหมครับ มันเปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านที่เหมือนกับเราเห็นว่าคนคนหนึ่งเขาทำอะไรไปอ่ะเหมือนเขาไม่คิดจะต่อสู้เพื่อเราอ่ะแต่เหมือนกับเขาทำอะไรไปเหมือนกับเขาคิดจะต่อสู้เพื่อตัวเองนะครับเหมือนกับเขาคิดว่าทำอะไรไปก็จะมีปัญหาตามมาทำอะไรไปก็จะไม่แคร์ว่าคุณจะเจ็บคุณจะเสียใจคุณจะร้องไห้คุณจะเป็นยังไงหรือเปล่าต่อให้คุณไปเหนี่ยวรั้งเขาเอาไว้ต่อให้เหมือนกับมีเชือกวิเศษไปดึงรั้งเขาไว้ยังไงก็ตามอัศวินถือไม้เท้าเห็นไหมครับเขาจะไปสู้กับมังกรอยู่ดีเขาก็จะเดินจากไปอยู่ดีต่อให้เหมือนกับเราไม่อยากให้เขาไปประมาณนี้เพราะฉะนั้นอัศวินถือไม้เท้าหรือ Knight of Wands เนี่ยทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเลยท่านว่าคุณคงพยายามเหนี่ยวรั้งใครสักคนด้วยเชือกวิเศษไปแล้วพยายามเหนี่ยวรั้งเขาไว้แล้วพยายามจับเขาไว้แล้วนะครับไม่ให้เขาไปเราก็รู้ว่าถ้าเกิดเขาไปปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะต้องเจอปัญหาเขาอาจจะมีปัญหาหรือเขาอาจจะไม่มีความสุขเหมือนกับตอนที่มีเราดูแลเขาก็ได้แต่คนคนนี้คนที่ชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยรักเนี่ยอาจจะทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิดทำอะไรไปโดยที่ไม่คิดถึงปัญหาที่จะตามมานะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าต่อให้เชือกวิเศษเหนี่ยวรั้งเอาไว้ก็คงได้แค่ตัว ยิ่งยื้อเอาไว้ก็เหมือนกับยิ่งทำให้เขาเหมือนกับอยากจะไปจากเราอยู่ดีอะนะครับกลายเป็นเหมือนกับเขามองชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยเป็นคนที่สร้างปัญหา หรือเป็นคนที่ทำปัญหากับเขาเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าต่อให้เขาจะไปเนี่ยคนที่จะไปเนี่ยนะครับคนที่จะจากเราไปเนี่ยต่อให้จะเหนี่ยวรั้งยังไงก็ตามต่อให้พยายามดึงรั้งไว้ยังไงก็ตามสิ่งดีแค่ไหนก็ตามเขาก็จะไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Page of Swords หรือว่าเด็กถือดาบไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านว่าเหมือนกับคุณอาจจะคบกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่เหมือนกับคนที่เขาดูแลเขามาตั้งนานอ่ะดูแลเขามาตั้งนานช่วยเหลือเขามาตั้งนานพยายามทำให้เขาไม่เจอปัญหาพยายามทำให้เขาเหมือนกับเวลามีปัญหาหรืออะไรปุ๊บเนี่ยนะครับพยายามช่วยเหลือเขามาตลอด แต่ไพ่เด็กถือดาบใบนี้มันเหมือนกับการที่เราทำมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนกับเขาทิ้งเรื่องราวที่มันมีกันมาทิ้งเรื่องราวทิ้งความทรงจำทิ้งสมุดบันทึกเนี่ยที่เคยมีแก่กันไปง่ายๆอ่ะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะคบคนที่อายุน้อยกว่าหรือคุณอาจจะคบคนที่นิสัยที่เหมือนกับเขาอาจจะทำอะไรที่ง่ายๆทำอะไรด้วยอารมณ์ตัดสินใจทิ้งเราง่ายๆตัดสินใจเลิกกับเราหรือว่าตัดสินใจไปเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยมีสิ่งดีต่อกันมาก่อนเลย แต่เห็นไหมครับผมว่าเรื่องราวการแก้ปัญหาการผจญภัยเนี่ยนะครับหนังสือภูเขามังกรเนี่ยคุณเคยผ่านเรื่องราวผ่านปัญหาผ่านการต่อสู้ด้วยกันมาตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยชาวราศีพิจิกหลายท่านคงสัมผัสได้แล้วว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำเพื่อใครสักคนหนึ่งเนี่ยด้วยความรักด้วยความห่วงใยด้วยความเข้าใจเนี่ย มันอาจจะไม่มีค่าเลยเชือกวิเศษที่เราพยายามเหนี่ยวรั้งใครสักคนหนึ่งเอาไว้เนี่ยมันอาจจะเหมือนกับเขาทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยมีหัวใจไม่เคยรู้จักกันไม่เคยรักกันมาก่อน แต่ไพ่ใบต่อมานะครับผมขึ้นมาว่า The Star เข้ามา The Star นี่คือไพ่ใบนี้บอกว่ามันคือการที่เหมือนกับตอนนี้ชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยคุณเคยตกต่ำคุณเคย down คุณเคยร้องไห้คุณเคยเจ็บปวดคุณเคยเสียใจเพราะเขาอะแต่วันนี้กลับกลายเป็นเหมือนกับมืออีกข้างนึงมันขึ้นมาบนฟ้าเหนือหัวเราอะ วันนี้เราเหมือนกับเราใช้เหตุผลเยอะชาวราศีพิจิกท่านก็เลยกลายเป็น The Star เข้ามา ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านว่าตอนนี้คุณเริ่มกลับมาดูแลกลับมาดีขึ้นกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองแล้วกลับมาคิดว่าตัวเองเนี่ยอยู่เหนือกว่าการที่จะกลับไปเจ็บปวดหรือกลับไปตกต่ำแบบนั้นอีก ดีกว่ากลับไปเจ็บปวดกลับไปถูกเขาทำร้าย กลับไปถูกเขาทิ้งถูกเขาบอกเลิกหรือถูกเขาทำเหมือนกับทำร้ายเราด้วยอารมณ์หรือทำอะไรไปโดยที่ไม่คิดถึงปัญหาที่ตามมาเลย เพราะฉะนั้น The Star เนี่ยใบนี้ มาบอกชาวราศีพิจิกท่านว่าคุณคงร้องไห้เจ็บปวดเสียใจจนเหมือนกับเราไม่มีอะไรที่จะต้องหลงเหลืออีกต่อไปแล้วมันร้องไห้จนกลายเป็นเหมือนกับน้ำตาที่เราท่วมตัวเราอะร้องไห้จนหมดน้ำตาร้องไห้จนเหมือนกับมันเสียใจแล้วอะนะครับหัวหน้าคุณหัวใจคุณเนี่ยอาจจะยังมองย้อนกลับไปหาเขาแต่ตัวตนของเราหรือชีวิตของเราเนี่ยสมองของเราเนี่ยบอกว่าอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยถ้าเขาไม่รักอย่ากลับไปหาเขาอีกเลย ถ้าเขาไม่ต้องการเด็กถือดาบอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยนะครับถ้าเขาจะทิ้งเราหรือปฏิเสธเราหรือจะทำร้ายเราอีกอย่ากลับไปให้เขาทำร้ายอีกเลยใครหลายคนบอกตัวเองแบบนี้ใครหลายคนเป็นแบบนี้แล้ววันนี้ The Star เข้ามา หมายความว่าอะไรหมายความว่าตอนนี้ชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยเริ่มกลับมามีความสุขเริ่มกลับมาดูแลตัวเองเริ่มกลับมามีเสน่ห์เริ่มกลับมามีความรักเริ่มกลับมามีคนที่จะเข้ามาโอกาสที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่เหมือนกับตอนนี้เราเริ่มดีขึ้นน่ะ ประมาณนั้นเริ่มมีความหวังเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วแต่ไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาไพ่สามเหรียญ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านว่าตอนนี้เขาอาจจะไปเลือกคนอื่นคนรักคุณอาจจะตัดสินใจเลิกคุณไปด้วยอารมณ์หรือทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิด แต่ไพ่อัศวินถือไม้เท้าเด็กถือดาบแล้วก็สามเหรียญ ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สามใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเวลาเขาเดือดร้อนเรื่องเงินเวลาเขามีปัญหานะครับหรือเวลาเขาเหมือนกับไม่มีใครเนี่ยเขาคิดได้เนี่ยเขาก็จะกลับมาเห็นว่าเอ้ยคุณดีกับเขานะหนึ่งเหรียญทองคำไหมครับกลับมาเห็นคุณค่าคุณตอนที่คุณ The Star ตอนที่คุณเริ่มมีความสุขตอนที่คุณเจ็บจนไม่เหลือหัวใจแล้วไม่เจ็บอีกต่อไปแล้ว ไม่เหลือเหตุผลที่จะรักหรือเจ็บปวดอีกต่อไปแล้วกลับกลายเป็นสามเหรียญอะกลับกลายเป็นว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยค่อนข้างจะเห็นว่าคุณตอนนี้ดูดีขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นเริ่มอยู่ได้แล้วเริ่มกลับมาเสียดายเราเริ่มกลับมาคิดถึงเราเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าเราแล้วเห็นสิ่งดีที่เราทำแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมทำนายเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิดแต่เขามักจะเห็นคุณค่าคุณก็ต่อเมื่อคุณเริ่มดูแลตัวเองเมื่อคุณมีคนเข้ามาแล้วเมื่อคุณมีความสุขเมื่อคุณมีความสวยแล้ว นะครับเพิ่งมาเห็นคุณค่าทีหลังแต่วันนี้เขาอาจจะไปเลือกคนอื่นหรือเขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณเขาเคยทิ้งคุณไปเขาเคยไม่ได้เลือกคุณมาก่อนเขาเคยทำร้ายเรามาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่า Six of Swords หรือไพ่6ดาบไพ่ใบนี้คือไพ่3คนที่เหมือนกำลังขี่ไม้กวาดอยู่เห็นไหมครับ ผมบอกเลยว่ามีใครสักคนที่ต้องเจ็บแน่นอน มันก็เหมือนกับการที่ทำอะไรที่มันอยู่ในเรื่องของรักสามเศร้ารักสามคนหรือคนที่เหมือนกับอยากจะฝืนไปด้วยกันเนี่ย นะครับพยายามจนหมดปัญญาแล้วเหมือนกับเราต้องก้มหน้ารับความจริงแล้วนะครับพอยื้อกันไปอยู่กันไปเนี่ยเวลาเขามีความสุขเวลาเขาไม่เจ็บเราเหมือนกับคนที่พยายามเจ็บแทนเขาพยายามแบกทางแทนเขาพยายามช่วยเหลือดูแลเขาแต่สุดท้ายกลายเป็นคนที่ซ้อนสามอ่ะกลายเป็นคนส่วนเกินในชีวิตของเขาที่เขาไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นไพ่3ใบนี้ไพ่6ดาบเนี่ยมันบอกชาวราศีพิจิกท่านว่าถ้าจะกลับไปแล้วถูกทำร้ายแบบนี้และกลับไปแล้วเป็นส่วนเกินหรือกลับไปแล้วเหมือนกับเราไปนั่งซ้อนสามอีกเนี่ยอย่ากลับไปหาเขาอีกเลย เพราะฉะนั้นไพ่เป็นอีกว่ามันเหมือนกับยิ่งยื้อเท่าไหร่ยิ่งฝืนเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งเจ็บเท่านั้น ความรักมันอาจจะทำให้สักคนเหนื่อยใจคุณอาจจะอยากจะบอกคนที่คุณรักหรืออยากจะบอกเขาว่าถ้าหากรักมันทำให้เขาเหนื่อยใจเราคงไม่กลับไปทำร้ายกันอีกต่อไปแล้วเราคงไม่กลับไปเจ็บอีกต่อไปแล้วฝืนไปยื้อไปมันก็เท่านั้นถามว่ารักไหมก็ยังรักอยู่ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า เด็กถือไม้เท้าหรือ Page of Wands ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านเลยว่าตอนนี้คุณเริ่มมีความรักเริ่มมีชีวิตที่ดีๆเริ่มมีเส้นทางที่เหมือนกับโฟกัสแล้วว่าอนาคตของเราเนี่ยเราจะโฟกัสเรื่องงานนะเริ่มสร้างชีวิตที่ดีแล้วไม่มีเขาเราก็ต้องเดินต่อไป เมื่อไม่มีเขาเราเจ็บเราร้องไห้เราเสียใจแต่เมื่อไม่มีเขาชีวิตของเราต้องเดินต่อไปชีวิตของเราก็ต้องเหมือนกับพยายามรักตัวเองพยายามดูแลตัวเองนะครับพยายามมีโอกาสที่จะมีความสุขมีหนทางเรื่องของความรักในการเดินต่อไปอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉันทำนายเลยว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยไม่มีเขาเราก็มีความสุขเราก็ดูแลตัวเองเราก็มีเสน่ห์เราก็มีเหมือนกับคนที่เข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาดูแลมีเส้นทางความรักของเราต่อไปเช่นกันเมื่อทางที่เราเดินเนี่ยมันไม่ใช่ทางเดียวกันเนี่ย นะครับเป็นเส้นขนานที่ไม่มีวันมาจบกันได้เนี่ยก็ต้องปล่อยไปก็ต้องเดินตามทางของเราต่อไปเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะยังเก็บของไม่หมด คุณอาจจะยังถามตัวเองอยู่ว่าทำไมคนหนึ่งคนถึงเลือกเดินออกไปจากเราทั้งที่เรายังนั่งอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้เพื่อรอใครสักคนเดินจูงมือไปกับเราตลอดเส้นทางนี้ เพราะฉะนั้นเกิดเขาไม่กลับมาเนี่ยภายใน6เดือนที่เลิกลากันไป นะครับขอทำนายเลยว่าไม่ควรจะกลับไปหาเขาอีกแล้วไม่ควรจะให้เขากลับมาทำร้ายเราอีกแล้วเพราะคุณกำลังจะเจอความรักเจอสิ่งดีๆเจอความสุขสมหวัง ดวงชะตาของเรากำลังเดินหน้าอย่าให้ใครเนี่ยกลับมาฉุดรั้งกลับมาทำร้ายกันอีกนะครับเพราะเคยเอาเชือกวิเศษเหนี่ยวรั้งใครสักคนหนึ่งเอาไว้แล้ว ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่การทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนกันยายน ไพ่ใบแรกขึ้นมา The Devil นะครับผมขอทำนายเลยว่ารักของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าหรือการโกหกหลอกลวงหรือการทำผิดศีลผิดธรรมหรือการที่รักคุณที่ภายนอกรักที่คุณไปช่วยเหลือเขารักที่คุณไปดูแลเขา แต่สุดท้ายคุณอาจจะคบคนที่เขาพยายามเดินหนีคุณมาตลอด คบกับคนที่เขายังจะหาทางไปอ่ะเราก็คงคนหนึ่งที่พยายามดูแลเขาเต็มที่แล้วไพ่อยากจะบอกคุณแบบนี้ ว่าคุณทำดีที่สุดว่าคุณพยายามรักพยายามเหนี่ยวรั้งพยายามดูแลเขาเต็มที่แล้ววันนี้ไม่ต้องกลับไปสร้างเวรสร้างกรรมหรือกลับไปทำร้ายกันอีก นะครับไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่า The Strength เข้ามาเป็นการแนะนำหรือการบอก ชาวราศีพิจิกท่านว่า The Strength พยายามอดทนให้มาก ผมรู้ว่าคุณยังเป็นผู้หญิงคนนึงที่ยังรักสิงโตตัวนี้ คุณอาจจะคบกับคนที่ชาวราศีธาตุไฟชาวราศีธาตุลมหรือธาตุดินหรือไทยก็ได้ที่คนอายุเยอะกว่าหรือน้อยกว่าหรือต่างชาติหรือเด็กกว่าก็ได้แต่สิ่งหนึ่งที่คุณทำเนี่ยคือรู้ว่าเขาไม่รักเรารู้ว่าเขาทำร้ายเราแต่คุณก็ยังพยายามควบคุมตัวเองว่าอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยทั้งที่อยากจะกลับหัวใจของคุณอาจจะยังอยู่กับเขาคุณอาจจะต้องการเขา นะครับคุณอยากจะคุยกันอยากจะให้ปรับความเข้าใจอยากจะให้เข้าใจกันแต่เต้นแม่นี้บอกว่าพยายามอดทนให้มากพยายามควบคุมตัวเองให้ได้ นะครับไม่ให้เราเนี่ยกลับไปทำร้ายเขาหรือกลับไปทักเขาหรือกลับไปให้เขาทำร้ายอีกนั่นเอง เพราะไพ่ตำแหน่งที่9เป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Emperor ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านว่าตอนนี้คุณเป็น Emperor แล้วคุณมีฝ่ายเลือกแล้วคุณมีการวางแผนเส้นทางของคุณแล้ว คุณมีดวงชะตาของคุณเองแล้วที่เหมือนกับมีคุณค่ามีเพชรมีพลอยมีบัลลังก์นั่งอยู่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีท่านว่าในเดือนกันยายนเป็นต้นไปเนี่ย คุณเริ่มจะหลุดพ้นคุณเริ่มจะมีอำนาจคุณเริ่มจะเลือกได้คุณเริ่มมีแบบแผนคุณเริ่มมีคนเข้ามาดูแลเริ่มมีความรักที่คุณต้องการเริ่มมีสังคมเริ่มมีชีวิตที่คุณต้องการที่ชีวิตที่คุณเหมือนกับวางแผนเรียบเรียงให้มันดีขึ้นให้มันไปต่อได้อย่างมีความมั่นคงมั่งคั่ง นะครับอยู่เหนือความสัมพันธ์ที่มันดีที่สุดแล้ว บางทีเราไม่ต้องไปแคร์เขาบางทีเราไม่ต้องไปยอมบางทีเราไม่ต้องไปเจ็บปวดหรือเสียใจหรือรักเขาก็ได้นะเพราะคุณ ก็คือ Emperor คุณมีอำนาจคุณมีตัวตนคุณมีคุณค่ามากพออย่าคิดว่าตัวเองต้องไปวิ่งตามหรือตัวเองต้องไป นั่งให้ใครสักคนหนึ่งกลับคืนมาหรือรอเขาแบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายครับคือบทสรุปความรักของชาวราศีพิจิกท่านว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะครับคนรักของคุณถ้าเลิกกันไปไม่เกิน6เดือนผมขอตอบเลยว่าเขาจะกลับมาเข้าใจเขาจะกลับมา ปรับปรุงเขาจะกลับมาเพราะเขาเห็นคุณค่าคุณนะครับเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า Knight of Pentacles เขากลับมาเหมือนกับถือเหรียญมาหาคุณเห็นไหมครับเพราะเขารู้ว่าคุณรักเขาเพราะเขารู้คุณว่าคุณเนี่ยช่วยเหลือเขาดีเขามาตลอด แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดเขาไม่กลับมาภายใน6เดือน หรือเลิกกันไปเกิน6เดือนเนี่ยผมขอทำนายเลยว่าเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับคนที่อยากให้เขากลับมาอีกเพราะคุณกำลังเจอคนที่เขาเห็นคุณค่าคุณคุณอาจจะเคยถูกทำร้ายมาคุณอาจจะเคยถูกโดนทิ้งขว้างทำเหมือนกับคนไม่มีรู้จักกันทำเหมือนคนที่ไม่เคยรักกันไม่มีคุณค่าอะไร แต่เห็นไหมครับมีคนนึงเก็บคุณเอามาดูแลเก็บคุณเอามารักเก็บคุณเอามาจากพื้นน่ะ เพราะฉะนั้นไพ่นี้ว่าคุณอาจจะเคยถูกโดนทิ้งขว้างแต่มีแค่สักคนนึงเห็นคุณค่าคุณอีกแน่นอน นี่คือบทสรุปความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะครับ ไพ่ใบต่อมามาดูกันดีกว่าว่าคนรักของชาวราศีพิจิกเนี่ยเขารู้สึกไงกับคุณบ้างแล้วก็คิดยังไงคุณบ้างนะครับไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาว่า Ten of Cups หรือไพ่10ถ้วยผมขอทำนายเลยว่าถ้าเกิดคนรักของคุณเขารักคุณเนี่ยใครหลายคนอาจจะแต่งงานมีครอบครัวกัน ไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเขาเลือกความรักถ้าเขาเลือกครอบครัวเขาจะรู้ว่าชาวราศีพิจิกนั่นแหละคือครอบครัวคือคนรักของเขา เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเขารู้นะว่าคุณรักเขามากเขารู้ว่าคุณอบอุ่นเข้าใจดูแลเขาเหมือนครอบครัวคนหนึ่งเหมือนพ่อแม่คนหนึ่งเหมือนพ่อแม่รักลูกนะครับแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า Four of Pentacles เขาอาจจะยังกักคุณไว้เขาอาจจะคิดว่าเขากลับมาหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้ตอนที่เขาไม่มีใครตอนที่เขาตาบอดตอนที่เขาไม่เห็นอะไรอ่ะไม่เห็นแสงสว่างตอนที่เขามืดตอนที่เขาเจ็บตอนที่เขาเสียใจเขาถึงจะนึกถึงคุณเพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญหมายถึงว่าคุณอาจจะยังมีช่องทางการติดต่อคุณอาจจะยังพยายามเขาอาจจะรู้ว่าเขาติดต่อคุณได้ แล้วเขาอาจจะยังเห็นคุณอยู่เขาเลยยังไม่กลับมาเพราะเขายังไม่เจ็บยังไม่มืดบอด ยังไม่ทุกข์ยังไม่เจ็บยังไม่เสียใจแต่ไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า Eight of Wands หรือ1ไม้เท้า ผมทำนายว่าเขาจะกลับมาหาคุณนะครับเพราะว่าคุณคือความมั่นคงเพราะคุณคือรักแท้เพราะคุณสามารถช่วยเหลือเพราะมันคือความสัมพันธ์ที่มันจับต้องได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไปเลือกคนอื่นเขาอาจจะตาบอดเขาอาจจะไปหาคนนู้นคนนี้หรือตามหาสิ่งใดที่เขาต้องการแต่สุดท้ายครอบครัวหรือบ้านหรือคนที่รักเขามากที่สุดเขารู้ว่าคือคุณครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายครับขึ้นมาว่า Eight of Cups หรือไพ่หนึ่งถ้วย ทำนายว่าเขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่เขาอาจจะมีความสุขถ้าเกิดเขาไปรอดถ้าเกิดเขามีความสุขถ้าเกิดชีวิตของเขาดีเนี่ยเขาคงไม่กลับมาหาคุณแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้วยใบนี้น้ำมันล้นออกมามันคือน้ำตาแห่งความเสียใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเสียใจเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจ็บปวดเหมือนกับที่คุณรู้สึกเนี่ย เขาก็จะรู้ครับว่าเขาเนี่ยว่าคุณเนี่ยรักเขามากแค่ไหนว่าใครคือคนที่รักเขาจริงว่าใครคือคนที่รักเขามากที่สุด และเขาจะกลับมาต้องการคุณนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีพิจิกท่านว่า Find the lesson นะครับไพ่ใบนี้บอกว่าให้เวลาคือคำตอบพยายามเรียนรู้สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นระหว่างเรากับคนที่เรารักพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสิ่งเก่าๆที่มันผิดพลาดสิ่งเก่าๆที่มันทำร้ายกันไปหรือเลิกลากันไปเนี่ยเอามันมาปรับแก้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมพยายามเอามันมาเหมือนกับเป็นบททดสอบบทเรียนรู้นะครับบทเรียนของกันและกันให้มันเหมือนกับเรามาแก้ไขเรามาทำให้มันดีขึ้นน่ะเขียนเรื่องราวใหม่ที่มันมีความสุขเข้าใจกันมากกว่าเดิมรักกันมากกว่าเดิมในกรณีคนรักเก่า แต่ถ้าเกิดคนรักเก่าไม่กลับมาก็พยายามคิดว่ามันเป็นบทเรียนบทหนึ่งในชีวิตอะแล้วเราเขียนมันใหม่ ได้เสมอนะ ลบแล้วก็เขียนมันใหม่ได้อย่าไปทำรู้สึกว่าต้องไปเจ็บกับมันต้องไปฝังใจต้องเขียนบทเรียนบทนี้แล้วต้องรู้สึกว่าเราจำไปจนตายอะเราสามารถเขียนบทเรียนอันใหม่ที่เราสามารถอ่านมันขึ้นมาใหม่แล้วมีความสุขและยิ้มเหมือนกับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนั่นแหละ นะครับก็ขอบคุณชาวราศีพิจิกทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ